วางโทรศัพท์ วางโทรศัพท์ได้แล้วนะ วางโทรศัพท์ได้แล้ว มี หลวงปู่ท่านให้ทำป้ายนะ ทำป้าย ติดตามต้นไม้ต่างๆเมื่อก่อนเนี่ยท่านบอกว่า อย่าใช้เสียง อย่าส่งเสียงดัง นะอย่าส่งเสียงดังเอะอะ คือกระทึกท่านว่าอย่างนี้นะ ให้เคารพในสถานที่ท่านว่าอย่างนี้นะให้เคารพในสถานที่ นะให้เคารพในบุคคลให้เคารพในสถานที่ด้วยท่านว่าอย่างนี้นะ <coughs> อันนี้ก็เหมือนกันเราก็ แค่ช่วงระยะไม่กี่นาทีหรอกพวกเรานะมาวัดก็ให้รู้จักเปลี่ยนแปลงให้รู้จักเปลี่ยนบ้างเหมือนกันเถอะนิดเดียวเอง เรื่องโทรศัพท์เนี่ยโอ้เป็นอะไรที่ทำความฉิบหายเยอะจริงๆนะพวกเรานะ ทำความเสื่อมทำความฉิบหายเยอะมาก โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาเนี่ย เมื่อวานก็มา ถามมานอนกี่ทุ่ม เที่ยงคืนนะพวกเรา เที่ยงคืนตีหนึ่ง วันเสาร์วันอาทิตย์อ้าวใครนอนตีสองบ้างยกมือเพียบ มันเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงนะพวกเรานะ นานๆทีนะปีหนึ่งนี่ครั้งเดียวบางทีเนี่ยมันไม่ได้มาด้วยซ้ำไปนะ ถ้าพวกเราไม่มี วันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาพวกเราก็ไม่ได้มาหรอก แสดงว่าไม่ได้ยินเสียงอาจารย์นะนี่นะ คุยกันอยู่แสดงว่าไม่ได้ยินเสียงอาจารย์ วันนี้เป็นวันอาสาฬหะคือวันเพ็ญเดือน8นะ วันที่พระองค์ทรงแสดงธรรม ครั้งแรก แก่นักบวช5 รูป นะฤาษี5 องค์นั่นนะ ที่เรียกว่าปัญจวัคคีย์ แล้วก็เป็นวัน เกิดขึ้นของพระรัตนตรัยครบ นะวันที่พระองค์ทรงตรัสรู้เนี่ยจะมีพุทธรัตนะและธรรมรัตนะแค่นั้นเอง ไม่มีสังฆรัตนะ <coughs> คือไม่มีใครเป็นพยานไง เป็นพยานในการตรัสรู้ว่าพระองค์พูดจริงไหมอย่างนี้นะรู้จริงไหม เหมือนกับคนฝรั่งเขาไม่เคยกินพริกนั่นแหละ มันเผ็ดยังไงยังไงอย่างนี้นะ โอ้ยพอมากินแล้วมันเผ็ดเผ็ดมากฝรั่งอะนะ เนี่ยอย่างนี้แหละ ถ้าคนไทยจะอธิบายให้ฟังว่าอะไรลักษณะของความเผ็ดนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ไม่รู้อยู่ดี แต่บอกว่ามันเผ็ดให้ชิมลองดูสิอย่างนี้นะพอชิมแล้วโอ้เผ็ดจะเป็นอย่างนี้หรือ อธิบายให้กันฟังก็ไม่ได้ด้วยนะต่างคนต่างก็รู้แต่มันเหมือนกันอย่างนี้นะพวกเรานะ อันนี้ก็เหมือนกันพระเจ้าตรัสรู้แล้วถ้าไม่มีใครรู้ตามก็ไม่เชื่อว่า จะเป็นตติญญาณว่าตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ นะรู้เฉพาะตนอย่างนี้นะแต่คนอื่นไม่รู้ได้ไม่เห็นด้วยอย่างนี้นะ แต่วันนี้วันคล้ายวันที่พระสงฆ์ได้รู้เห็นตามที่พระองค์ทรงตรัสรู้เขาเรียกว่า ครบพระรัตนตรัย ก็มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะคือแก้วนะพวกเรารัตนะแปลว่าแก้วนะ แก้วอันประเสริฐ3 ประการหลังจากที่พระองค์ทรงแสดงธรรม ปฐมเทศนาคือแสดงธรรมครั้งแรกจบนะ ฤาษีที่ชื่อว่าอัญญาโกณฑัญญานะปิ้งขึ้นมาทันทีเลย โอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความดับเป็นธรรมดาเนาะแค่นั้นแหละว่างั้นเถอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิด แล้วก็สิ่งล้วนแล้วมีการดับเป็นธรรมดา ก็ถึงได้ชื่อว่าพระรัตนตรัยครบ ทีนี้โดยธรรมเนียมนะ อันนี้มันเป็นหน้าฝน หน้าฝนพระองค์ก็ทรงมีพระเมตตาด้วย ถ้าหน้าฝนเนี่ยไม่มีที่พักลองดูพวกเราถ้าเป็นธุดงค์นะ โอ้มันก็เปียกฝนดิใช่ไหม จากกลางกรดยังไงก็แล้วแต่มันก็ยังเปียกฝนเนี่ยที่ถ้าฝนตก พระองค์ก็ยังให้พวกเราอยู่กับที่ทีนี้ให้พระสงฆ์อยู่กับที่ คือ ประเพณีไทยเราก็ บวชลูกบวชหลานในพรรษาอะไรทีเนี้ยใช่ไหม จริงๆแล้ว อันนี้มันเป็นประเพณีแต่ว่าโดยหลักธรรมคำสอนของพระเจ้านะพระองค์ทรงสอนสัตว์โลกนะ ไม่ได้หมายถึงเข้าพรรษาออกพรรษาสอนสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ว่างั้นเถอะให้บรรเทาทุกข์ให้พ้นทุกข์ จะให้พ้นทุกข์จริงๆมันไม่มีหรอก พ้นทุกข์จริงๆกับพ้นทุกข์จากกิเลสตัณหาจริงคือเป็นพระอรหันต์อย่างนี้นะ นะก็ให้พวกเราบรรเทาทุกข์ได้บ้าง นะ จิตใจมันมีดวงเดียวเอาไปอยู่ที่ไหนอ่ะไปอยู่กับการประกอบสัมมาอาชีพเรื่องสวนไร่นาหรือว่าธุรกิจ มันไม่มีเวลาพักทีเนี้ย ถ้ามีศาสนาก็ นะบรรเทาเบาบางผ่อนจิตคลาย ทุกข์บ้างว่างั้นเถอะเอาศาสนา นะไป พินิจพิจารณาหล่อเลี้ยงจิตใจอย่างนี้นะพวกเรา นะ อาตมานี่อาตมาพูดเองหรอกนะผมมาคิดเองดอก นะ ว่าร่างกายเนี่ยมันเป็นเอาเข้านะแปลกนะพวกเรานะ ต้องเอาเข้าแต่มันก็ออกอยู่ดีนั่นนะเอาเข้า อาหารนั่นแหละ เอาเข้ามา ให้มีกำลังไง นะการให้อาหารเชื่อว่าให้กำลังนะพวกเรานะ ให้กำลังนะ ให้ เสื้อผ้าเนี่ยนะให้ผ้าถวายผ้าที่พวกเราถวายอย่างเงี้ย เชื่อว่าให้วรรณะนะ แต่ให้อาหารเชื่อว่าให้กำลัง นะอะไรเชื่อว่าหนึ่ง นะ อาหารนะสัตว์อยู่ได้เพราะอาหารเชื่อว่าหนึ่งเลยนะพวกเรานะ อันนี้คือการ หล่อเลี้ยงร่างกายประทังชีวิตให้อยู่ได้ นะ คือเอาเข้าว่างั้นเถอะ แต่ว่า เอาเข้าลงมันมีพลัง มันมีในตัวเรามันมีสองอย่างก็คือกายกับใจไง ใจนี่ต้องเอาออกทีเนี้ยเอาทำไมเป็นอย่างนั้นว่าเราแปลกไหม ใจเอาออกมันถึงจะมีกำลัง เอาออกยังไงเราคิด24 ชั่วโมงเงี้ยเราคิดไม่หยุดไม่หย่อนน่ะ ให้เอาออกบ้างให้มันหยุดบ้างเงี้ยพอหยุดมันจะมีกำลังแปลกไหม ใจเราเนี่ยออกมีกำลังแต่กายเราเนี่ยเอาเข้ามันมีกำลัง เนี่ยเราอย่างผ่อนคลายอย่างเงี้ย เมื่อคืนก็ไปเทศเดี๋ยวนายงอยู่ หัวเราะกันตึงๆอยู่ <coughs> นะ มันเอาเข้าไม่ได้มันเอาเข้ามันทุกข์มันมีปัญหา ถ้าเอาเข้ามันมีปัญหาเอาเข้าไม่เอาออกด้วยต่างหากนะ สะสมอารมณ์ไว้ไม่ทิ้งอีกต่างหากบางคนก็บอกว่าอาจารย์เนี่ยเทศแต่เรื่องเก่าๆเทศแต่เรื่องเดิมๆหลวงปู่ท่านก็พูดทีเนี้ยบางคนตำหนิอาจารย์ว่าตำหนิอาจารย์ตอนเย็นหลวงปู่เทศเลย ในซีดีแท้ๆนะพวกเรานะ ธรรมะก็ของเก่านั่นแหละอย่างนี้นะ คนฟังก็คนเก่าเงินเด้อ แล้วอาตมาก็คิดละเอียดเข้าไปอีกนิดหนึ่งว่าเฮ้กิเลสมันก็ของเก่าไม่ใช่หรือพวกเรา ฮะ กิเลสตัณหาราคะ ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆก็เป็นของเก่าไม่ใช่เลยเก่าตั้งแต่ก่อนที่เราจะเกิดนั่นนะ เอาก่อนที่เราเกิดไม่รู้เราเอาแค่ปัจจุบันเนี่ยนะเราเกิดมาแล้วนะก็ของเก่าของเดิมทั้งนั้นแหละไม่เนี่ยทำไมไม่เบื่อ ทำไมธรรมะเป็นของเก่าทำไมเบื่ออย่างนี้นะ แปลกไหมโกรธเกลียดเทียดชังดีไหมโกรธที่อะไรก็หน้าดำหน้าแดงทั้งนั้นน่ะเนี่ย บางคนที่เห็นหน้าอาจารย์แค่นั้นกัดฟันกอดๆนะว่างั้นเถอะ กัดฟันกอดๆมองหน้าเลยบางคนน่ะไม่ชอบอาจารย์อย่างนี้นะเนี่ยทำไมไม่ละทำไมไม่เบื่อ มันน่าเบื่อจะตายไม่ใช่เหรอเรื่องกิเลสนะใช่ไหม จริงๆนะมันน่าเบื่อนะพวกเรานะซ้ำๆซากๆนะเรื่องเดิมๆนั่นแหละ โกรธเกลียดเทียดชังซ้ำๆซากๆวันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่อย่างเงี้ยอันนี้มันน่าจะเบื่อ พระเจ้าให้หน้าท่านบอกให้เบื่อหน่ายท่านว่าอย่างเงี้ยนิพพิทาท่านว่าอย่างงี้นะ ทำไมไม่เบื่อแต่ธรรมะทำไมต้องเบื่อ เพราะธรรมะมันไป กำจัดไงมันไปเป็นศัตรูกับกิเลสไง มันเป็นเครื่องฟอก มันเป็นทำลายกิเลสจริงๆมันดีนะทำลายกิเลสมันจะทำให้เราสบาย ถ้ารู้แล้วอย่างนี้นะรู้ว่าเนี่ยสมมติว่าของอยู่เต็มตัวเราเนี่ย เราถือของแบกของอยู่เนี่ยแต่เราไม่รู้ว่ามันเราแบกของ แต่พอรู้อย่างเนี้ยเอ้าเรามันหนักกว่านี่นี่เราวางลงอย่างนี้มันเบาอย่างนี้นะพวกเรา นะ นี่คือธรรมะ เป็นเอาออกเป็นสิ่งเอาออกว่างั้นเถอะไม่ใช่เอาเข้า นะแต่ถ้าทางร่างกายเนี่ยเอาเข้ามันมีกำลัง เนี่ยทางธรรมก็คือ เอาออกมันถึงมีกำลัง เหมือนกับคนไปไหนมาไหนไม่ได้ถืออะไรเนี่ยนะพวกเรามันสบายไหม สบายแต่คนที่ไปไหนมาไหนแล้วแบกตลอดถือตลอดเนี่ยมันหนักนั่นแหละเห็นไหม นะทีนี้ในเมื่อเข้าพรรษาเห็นไหมพวกเราครูบาอาจารย์ก็จะอยู่เป็นที่เป็นทางก็จะเยอะไง ก็จะมีพระเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนว่างั้นเถอะ นะพระไหนที่ไม่มีจำไม่ได้จำพรรษานะ ถ้าทางการปกครองในคณะสงฆ์ไทยก็เรียกว่าพระเถื่อนเลยนะเขาจับเลยนะ ถือว่าพระจรจัดถ้าไม่อยู่กับที่กับทางแต่มาไม่อยู่วัดไม่มีวัดมีวาเนี่ยนะเขาจับเลยนะ กฎหมาย บ้านเมืองนะกฎหมายพระก็คือนี่แหละก็พระวินัยนี่ไงต้องอยู่เป็นที่เป็นทาง ภายใน3 เดือนเนี่ยก็เรียกว่าพ้นไตรมาสเนี่ยนะ 3 เดือน จะไปไหนไหมต้องมีกิจธุระจริงๆจำเป็นจริงๆอย่างนี้นะ เขาเรียกว่ากรณียกิจสัตตหกรณียะ สัตตะแปลว่ากิจมีกรณียกิจ นะจริงๆแล้วสัตตหะไปได้7 วัน7 วันไม่ใช่ว่าครบ7 วันค่อยมาไม่ใช่นะภายใน7 วันนั่นแหละวันที่6ก็กลับมาแล้วอย่างนี้นะ <coughs> มีอะไรอ่ะ ไปดูแลบิดามารดาป่วยดูแลเพื่อนป่วยดูแลพระกสันจากศึกก็ยังไปได้นะสัตหะ ไปซ่อมแซมเสนาสนะ หรือว่าญาติโยมมีกิจนิมนต์หรือเขานิมนต์อย่างนี้นะเดี๋ยวซิพวกเราต้องมีกิจจำเป็นจริงๆบางทีเนี่ยมี ไป สัตหะไปธุดงค์อย่างนี้ก็มีนะมันเอาอะไรมาพูดหรือเอาอะไรมาทำอย่างเงี้ยมันพระวินัยกว่าสัตหะกรณียะคือมีกรณียกิจจริงๆจำเป็นจริงๆถึงจะไปได้อย่างนี้นะ พวกเราก็เห็นครูบาอาจารย์มีเยอะก็ทำบุญทีนึงมันก็ได้เยอะไง ใช่ไหมทำทีนึงไม่ได้ทำเยอะไม่ใช่อะไรหรอก ให้สังเกตนะพวกเราฟังให้ดีนะ เราอยากจะได้เยอะไหม เราอยากจะได้เยอะ แต่เวลาเสียนะ อยากจะเสียเยอะไหมไม่ อันนี้มันไม่สมดุลกันนะพวกเรานะ มันไม่สมดุลกันมันเป็นไปได้ยากที่อยากก็อยากได้ แต่ว่าเวลาเสียนะเสียแต่น้อยเสียแต่น้อยคิดเอาได้มากกันใช่ไหมมันไม่สมดุลทุกสิ่งต้องสมดุล ขาคู่หนึ่งแขนคู่หนึ่งตาคู่หนึ่งหูคู่หนึ่งจมูกคู่หนึ่ง ปากก็คู่หนึ่ง อาจารย์พูดแปลกไหมว่าปากคู่หนึ่งอ่ะ มีปากเดียวทำไมมีสองเอาปากเข้าปากออกมี เข้าใจไหมมันมีแต่เข้าไม่ออกมันเน่าตายเลยที่นั่นแหละมันมีคู่เหมือนกัน เหมือนกันพวกเรานะเราอยากเราก็ต้องเสียสละความอยากเหมือนกัน มีแต่อยากได้มันเศร้าหมอง คิดเอาแต่ได้เสียแต่น้อยคิดเอาได้มากมันเศร้าหมองมันไม่สมดุลไง อันนี้ก็สละไม่ใช่ไม่ได้นะพวกเราสละยิ่งสละยิ่งได้นะ คนอยากจะได้ของคนอื่นนี่มีตั้งแต่ยากจนนะจริงๆเลยนะอันนี้ตมาสังเกตตลอดชีวิตแต่การบวชตมาเนี่ยนะ ตมาจะมองจะดูตั้งแต่นั้นเลยนะไม่ได้ธรรมะไม่ใช่คิดเอาไม่ใช่ฟังเฉยๆเชื่อนะไม่ใช่นะเห็นจริงๆอย่างนี้นะ ญาติโยมคนนี้เขาทำบุญตั้งแต่น้อย โอ้โหความเป็นอยู่เขาก็ดีถึงแม้ว่าช่วงแรกอาจจะไม่ดีแต่ด้วยความที่จิตใจทำบุญคือชาติก่อนเนี่ยนะมันมีชาติมันมีช่วงหนึ่งที่ทำไม่ดีมาอย่างเงี้ย ก็เกิดมาก็ไม่ คือยากจนแต่ไม่นานเพราะอุปนิสัยเราก็จะเห็นอย่างเงี้ยว่าอ๋อ ของเก่าเขาเคยทำมาอย่างนี้นะ ไอ้ขี้ลัก ขี้หลักมักได้ภาษาอีสานนะเพิ่งคิดปีนี้แหละคิดขี้หลักมักได้คือขี้โกงไง ขี้โกงแล้วก็อยากได้คนอื่นอันนี้ไม่เจริญถึงแม้จะรวยก็ไม่มีความสุขนะพวกเรานะ รวยก็ไม่มีความสุขอันนี้ วันอาสาฬหะก็เป็นวันเริ่มต้นของการที่ครูบาอาจารย์จำพรรษาร่วมกันญาติโยมก็จะได้ทำบุญต่อเนื่องทำบุญกับครูบาอาจารย์หลายคนหลายองค์ นะก็มา7 วันเข้าวัดครั้งหนึ่งก็ยังดีนะพวกเรานะจริงๆพระเจ้าให้เข้าวัดครั้งหนึ่งนะ เอาอย่างงี้ก็แล้วกัน7 วันอาบน้ำหนเดียวสาวสาวเขาไม่แลเลี้ยวอาบน้ำหนเดียวอยู่ได้7 วันนึกว่าอย่างเงี้ย ได้ยินเขาร้องเพลงแต่เป็นเด็กแต่ไม่รู้ความหมาย ความหมายก็คือว่า7 วันเนี่ยก็มาเข้าวัดมาชำระ ล้างจิตใจนะ ล้างมลทินที่ในใจนั่นนะ วันหนึ่งอย่างนี้นะอย่างน้อยแม้พวกเรามาก็ไม่มีปัญหามาก็ มามีแต่จะจัดการงานที่จะทำบุญทำกุศลอย่างนี้นะ เห็นไหมมันก็ไม่ได้คิดในเรื่องวุ่นวายเรื่องครอบครัวเรื่องการงานเท่าไหร่ อย่างน้อยไม่จำเป็นต้องไปคิดหรอกแต่ว่ามันทำไม่ได้มันอดไม่ได้นี่เมื่ออดไม่ได้ก็ต้องเอามาอยู่ในส่วนที่ดีบ้างอย่างนี้นะ เพราะเราจึงตั้งใจเลยนะตั้งใจว่าเราจะพยายามทำ พยายามรักษาศีลห้าให้มันได้วันหนึ่งนะอย่าไปไม่ต้องมากหรอกเอาแค่ว่าวันพระวันหนึ่งอย่างเงี้ย เราจะพยายามทำภาวนานะนี่ภาวนาก็ไม่ใช่เรื่องยากยากเลยเรื่องง่ายมากเลย เอาขอสักเสี้ยวหนึ่งของทำของดูโทรศัพท์นะ อาตมาไปแสดงธรรมที่ไหนอาตมาบอกให้เขาถ่ายรูปอาตมาเลยนะ ถ่ายรูปขึ้นหน้าจอเลยเหรอเขาก็ถ่ายจริงๆนะเขาขึ้นหน้าจอจริงๆนะ ถ้าจะดูโทรศัพท์เห็นหน้าอาจารย์แล้วก็มาดูลมหายใจอย่างนี้นะมันก็จะได้บุญมากนะพวกเรานะ เราชาวพุทธฟังเรื่องเดิมๆนี่แหละฟังแต่ไม่ทำก็ยังพูดอีก ฟังแต่ยังไม่พูดไม่ทำตามก็ยังพูดอีกอยู่นี่แหละนะ เอาตั้งใจรับพรนั้น